เว้เว้ เว้ อาวีอาวี เอาไปเลย เว้ เว้ เว้เว้ อยากมา ตอนนี้เราจะมาเล่นโอเมนแล้ว เปล เปลรู้ใช่ปะ ไม่ใช่มันก็เลื่อนได้ด้วย เปลเปล เปล เปลเพลงกลับไปหาได้ยังไง อืม มันเกลียนนะ ไม่ใช่เน็ตกากผมไม่ใช่เน็ตกากมันกากมากเลย เนี่ยมันกากจนรับของไม่ได้ดู มันกากที่นี่ ไม่เข้าใจจริงเลยคุณโทรุทำไมเขาไม่เข้ามาเล่นกับเรา เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย สวัสดีครับสวัสดีคนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้อ่านแชทนะเพราะยังไม่ได้ฮะ ไม่ได้แชร์เน็ตครับถ้าแชร์เน็ตมันจะเครื่องมันจะระเบิด แต่แต่ก็แชร์ไปละ อ้าว ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้ย เพื่อนนักมาเพื่อน ดูสิ อ๋อเพื่อนทักมา เพื่อนทักมา ได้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 เข้ามาแจมเลย เราแป๊บเล่นตานี้ก่อน เฮ้ยเฮียปวดท้องเฮียตอนเนี้ยโอ้ปวดท้องชิบหาย ปิด stream ไม่เข้าห้องน้ำเลยเลย สวัสดีครับฟูมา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 แจมด้วยกันครับ แจมเดี๋ยวรอเล่นตานี้เสร็จเดี๋ยวแจมตาหน้าเลย ปวดท้องว่ะ โยนเกมสักแป๊บพอไม่เป็นหรอกเนาะอืม Stop ไม่ เออบุทอกโอ้ my god อมตะคำ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี กลับไปกันบ้านก่อน
เป้ เป้ เป้
กับศัตรูไปด้วยกัน ศัตรูเลนกลางหายไปแล้วได้เลย
ไม่รู้
ทุกคนยอดเยี่ยมมาก
อืมยอดเยี่ยม
ได้เลย
อืม ไปดิ เน็ตกูดีละ เน็ตไม่ปิงอ่ะ
ถอย
ไม่ถอย
ได้เลย
โอ้โหพอกูตีโอ้โห เอส พี เอส กูโอ้โห กูเลิก stream แล้ว เอฟ พี เอส จะระเบิด
โจมตี
โอ้ย
ได้เลย